เราจะเริ่มต่อเลโก้กัน อันนี้คือแย่งชามาเล่น อุปกรณ์ ตรงนี้ต่อได้เท่านี้แหละ ดูกัน ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ตอนนี้ชามาก็ขึ้นนอนแล้ว อันนี้เราก็เริ่มหาชิ้นส่วนต่างๆ ในนี้มันมีหลายชุด มันก็เลยหายากหน่อย ก็ค่อยๆหาไป ก็เทรวมกันเพราะว่า หลานเขาจะได้แบบ เผื่อเจอชิ้นนู้นชิ้นนี้เขาจะได้รู้ว่า มันจะต่อมาเป็นอะไรดี แต่พอเรามาหาทีก็อาจจะปวดหัวนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ต้องต่อให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง เพื่อเขาจะได้ต่อ ถูก เพราะว่าพอมันมีอย่างเงี้ย ไอ้พวกสไลเดอร์กระดงกระดานเนี่ย เขาไม่รู้ว่ามันจะต่อยังไง เราก็ เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนก็ได้ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ต่อออกมาเป็นแบบนี้แล้ว แต่อันนี้คือเราต่อตามแบบเขาก่อน เพราะเรายังคิดไม่ออก
ว่าจะต่ออะไรใช่ไหม คิดไม่ออกว่าจะต่ออะไร
ใช่ใช่ หลังจากที่เราต่ออันนี้ ตรงนี้ต่อผิด มันเตี้ยไป ตอนนี้ชามาก็ขึ้นนอนแล้ว หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ใช้เวลา นานมาก คราวนี้เดี๋ยวลองไปหยิบ ลูกบอลมาดู จะเริ่มจากอันนี้ 1 2 3โอ้ยมีไหลย้อนกลับ ตรงนี้อาจจะมีผิดพลาด เมื่อกี้มันก็ไปชนตรงนี้ ก็เลยไม่ไป ตรงนี้ก็สูงเกินไป แต่ตรงนี้ได้อยู่ มุมนี้ ติดอยู่อันเดียวคือตรงนี้ ไม่ไปเลย โอเค เดี๋ยวไว้ต่อใหม่ คราวนี้คิดว่าพร้อมแล้วนะ เริ่ม ว้า เยี่ยม ผ่าน ผ่านหมด <laughs> ลองอีกรอบ โอเค หากใครสนใจตัวต่ออันนี้ไว้ให้ เด็กๆเล่นตอน ที่ยังมีโควิดเนี่ย เพราะว่ายังไปไหนไม่ได้ ก็สามารถหาซื้อได้ ตาม เว็บไซต์ที่เขาขายออนไลน์ทั่วไป หรือว่าลิงก์ที่เราได้แปะเอาไว้ก็ได้ ขอบคุณที่ ติดตาม เอาหรือยัง มาดูชามา
ถ้าชามาอุ้มขึ้นมามันก็ทำหน้าเศร้า
หน้าเศร้าเลยเหรอ อ่ะ ชามาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว เอาเลยนะ
โอเค <laughs> ทำไมมันไม่ไหลอะชามาทำอะไรอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
แปลกมากๆ ปกติมันต้องไหลสิ ไม่อยู่นิ่งเลยเมื่อกี้
ลองใหม่อะ แปลกประหลาด ผีหลอกเหรอ
กี้อยู่นิ่งเลย นี่โอ้โห สนุกไหม จะมาจะลื้อไหมล่ะนาให้ลื้อได้
งั้น เรา ดูสองอัน
ลื้อไหม ไม่ลื้อเหรอ
สองอันสอง ดูดิ
อืม
สองอันนะ
ลื้อไหมอ่ะ ไม่ลื้อเหรอ
ไม่รู้สองอัน
อ่ะ โอเค
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ โอ้มาชนกัน
อันนี้คือที่ชามาเขาต่อไว้นะคะ ทีนี้เราจะลองเล่นที่
อันนี้ใช่ไหม
ชามาเขาต่อดู
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ เอานะ
โอเค
ให้ใส่ตรงไหน ให้นาเริ่มใส่ตรงไหนก่อน
ต้องใส่ตรงสไลเดอร์สีเขียวอันนี้
ตรงสีเขียวนะ
แล้วมันก็จะกลิ้งลงอันนี้
เอานะ หนึ่ง สอง
เจอเซอร์ไพรส์
สาม
เร็วนะเร็วนะ
โอเค